สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ Random ในวันนี้ก็คือความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ของคุณกับเขาคนนั้นแหละค่ะ ไม่ต้องมาถามนะใครเนาะใครเนาะแม่หมอก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าใครเนาะของคุณก็คือคนนั้นของคุณนั่นแหละค่ะ <laughs> ในค่ะ มาดูซิว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะอู้ attraction นะคุณเอ่อก็คือประมาณว่าคุณก็ทำตัวให้สดใสเอ่อกับเอ่อดูแลตัวเองให้สดใสให้แบบอยู่กับความสดใสอยู่กับอะไรที่มันเป็นพลังงานบวกๆเข้าไว้ ความรักของคุณก็จะมีแรงดึงดูดนะ ก็คือมีเสน่ห์ในตัวนั่นเองนะคะ Love yourself first เอ่อ yourself first นะ ก็คือนั่นแหละ ดูแลตัวเองนะ ความรักของคุณตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองให้สดใสให้เป็นพลังงานบวกๆอยู่กับอะไรที่มันเป็นบวกๆโอ้ <laughs> ไหลไหลอยู่กับอะไรที่มันเป็นบวกๆอ่าอยู่อะไรที่มันเป็นบวกๆเข้าไว้ทำตัวเองให้มันสดใสร่าเริงอย่าไปคิดลบอย่าไปอ่าซีเรียสเครียดมันแล้วความรักดีๆจะมาอู้ children children ตัวนี้นะคะ ถ้าออกรวมกันเป็นแบบนี้นะแม่หมอมองว่าก็ทำตัวให้เป็นเด็กๆใสๆร่าเริงเออมีความร่าเริงแจ่มใส มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะอืมจะได้แบบมีคนเอ่อแบบมองเห็นความน่ารักสดใสของคุณนะคะ Let your first friend let your friends help you ความรักของคุณก็คือต้องมีคนอื่นเข้ามาช่วยด้วย มีคนอื่นมาช่วยด้วยอย่างเช่นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนกันหรือคนที่สนิทสนมกันนะคะ ก็คือมีเป็นแบบเขาเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวสื่ออ่าเป็นตัวสื่อหรือเป็นเด็กๆสื่อก็ได้อ่าอ่าสำหรับอ่าคนที่มีเด็กๆนะคะ หรือมีน้องมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวสื่อให้ได้นำชักนำพาความรักนะคะ เป็นสื่อกลาง แล้วก็เพื่อนก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นสื่อกลางคนรอบข้างนะคะนำพาความรักมาให้คุณนั่นเองว้าย past life relationship อืมก็คืออืมการที่คุณจะได้พบรักที่ดีๆ เนี่ย คือ ก็คือคู่ของคุณที่อยู่ในอดีตชาตินั่นเอง past life relationship นะ คู่ของคุณก็คือคนที่เคยเป็นคู่กันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาตินั่นแหละนะ ทีนี้การที่แบบว่าคุณเองหรือใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่สมหวังในความรักหรือยัง take action ในเรื่องของความรักไม่ได้นะก็คือยังไม่ถึงเวลา อ่า ทีนี้เอ่อคู่ของคุณ ทีนี้ทีนี้ทีนี้อะไรนักหนาฮะแม่หมอ <laughs> คู่ของคุณก็คือ เป็นคู่ กันตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ถึงเวลาแล้วจะมีคนชักนำผ่านมานั่นเองก็คือ เด็กๆหรือเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างนะ จะรู้จักกันภาย ใต้แบบนั้นอู้ pay attention to the red flags นะคะ ก็คือให้คุณดูสัญญาณได้เลย นะ คู่ของคุณที่เป็นอดีตชาติถ้าจะกลับมา หรือจะได้เจอกันน่ะ ดูสัญญาณจากเด็กๆ ดูจากสัญญาณจากเพื่อนฝูงหรือ หรือดูสัญญาณจากรอบๆข้างนะ จะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือจะมี sixth sense อะไรบางอย่างทำให้คุณรู้ว่าความรักคุณกำลังจะเข้ามาความรักดีๆกำลังจะเข้ามาสู่คุณแล้ว romantic feeling คุณจะได้มีความรักแบบ romantic love มี feel แบบอืมได้มีโอกาสได้แบบว่ามีความรัก มีโอกาสได้แบบว่า อุ้ยมีโรแมนติกอ่ะอืมมีโอกาสได้แบบมีความรักที่โรแมนติกใน แค่ และนี่อะไรคะ อ่า Unrequited love เอ่อที่ผ่านมานะ มันก็คล้ายๆกับว่ายังไม่มีใครกล้า action หรือบางท่านก็อาจจะเจอแล้วก็ได้เจอเจอเนื้อคู่ของคุณอะเจอความรักของคุณนะบางท่านเจอแล้ว แต่ยังไม่กล้า take action เขาก็คิดว่าเขาก็แบบแอบรักคุณอยู่ หรือว่าคุณก็คิดว่าอ่ารัก ต่างคนต่างคิดว่ารักคนฝ่ายเดียว ก็เลยยังไม่กล้า action นะคะ Give your relationship give your relationship a chance ก็นะเร็วๆนี้แหละ จะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะ จะมีทรายมีสาร มีสัญญาณอะไรบางอย่างทำให้คุณได้รู้นะคะ จาก เด็กจากเพื่อนนะคะ หรือ sixth sense ของตัวเองนะ ว่าคนนี้คือคนที่ใช่คือคนที่ แบบรอคอยมานาน จะได้เจอกันอย่างแน่นอนความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ก็คือจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ นั่นเองค่ะแม่หมอก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีซีซี